สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 20 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเมื่อวานนี้ผมให้ 3 นะ 3 มาทุกฮานอยเลยนะ พิเศษออกมา 38 38 ตรงๆนะพิเศษนะ 38 35 38 35 นะ ปกติออกมา 34 34 ไม่มีเนาะ เมื่อวานนี้ไม่มีแต่ 34 กับ 33 VIP ออกมา 31 นะ VIP 31 นะ เมื่อวานนี้นะ 3 มาทุกฮานอยเลย หวยลาวพัฒนาก็เข้านะ เข้าเป็น 2662 ดาวโจนก็เข้า 58 นะ เวลาจะเข้าก็เข้าหมดเลย เวลาหลุดก็หลุดหมดเลยเหมือนกัน มาตามกันต่อนะครับผม หวยฮานอยนะครับ เด่นสุด เด่นเม็ดเดียวนะวันนี้ก็ 4แล้วกันมา ถ้าพี่ๆอยากจับย้อนหลังนะก็จะเป็นเลข 3 นะ เอาย้อนหลังไปจับก็ได้นะ ส่วนมากเลยก็จะมาย้อนหลัง สำหรับสูตรนะครับ สูตรนี้มาเลข 4 แล้วก็เลข 3 นะ สูตรแยกน้อยก็เอา 4 กับ 3 แต่ว่า วันนี้ขอเอา 4 แล้วกัน ก็จะมี 4 1 4 0 4 8 4 7 4 6 4 2กันนะครับ 49 แล้วก็ 43ขอให้มาละกันวันเนี้ย ขอให้มีสีมาละกันเนาะ ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับ 41 40 48 แล้วก็ 42 รอบที่เน้น รอบที่เน้นนะ V มา นอย V กับนอยปกเนี่ย พิเศษก็เผื่อๆไว้แล้วกัน หวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ